เกือบจะลืมไปแล้วว่าเราเคยหากัน
ใส่ใจได้แค่มอง เพลงนี้ใส่ใจให้เต็มร้อย เพลงนี้ให้ไป เก้าสิบเจ็ด พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็สบายดี เอฟ ซี พอบ้านลาวแม่สาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ มือนี้มาเลี้ยวจัดพี่น้อง บอกว่าพึ่งคลอดพึ่งคลอด หาไวกว่านี้เร็วแรงกว่านี้โมมี่แล้วพี่น้อง มีเพลงใหม่จะมา reaction ให้ฟังพี่น้องคือเพลง สองไอ้น้องผู้โด่งดังแห่งสปปลาวของเฮาเนาะนั่นก็คือทีเจนบูโนและ gx ทู มือนี้เขาได้ปล่อยเพลงใหม่สดๆหอนๆเลยพี่น้อง เพลงนั้นว่าเกือบจะลืมเนาะคนลองก็บ่คนลองก็เป็นคนอื่นคนไกลนั่นคือหนุ่มรอ gx ทู ของเฮานั่นเองพี่น้อง เพลงนี้เพิ่งปล่อยได้ สามสิบนาทีพี่น้องสามสิบนาทีปุ๊บมันคลอดปุ๊บเฮาขโมยมา react ปั๊บ <laughs> เพลงเกือบจะลืมลองด้วย gx ทู เนาะเพลงจะเป็นอะไรสีมวนขนาดไหน เพลงนี้จะบอกว่าเฮาฟังมาแล้วตั้งแต่เขาปล่อยแรกๆเลยปล่อยปุ๊บเขาก็ฟังปั๊บเขาเป็น เอฟ ซี เพิ่นเนาะ จังไดก่อนไปฟังก็ฝาก กดไลค์ให้เนาะคนติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์แต่คนยังไม่ทันติดตามก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามให้เราเด้อพี่น้องเด้อไป ไปเมืองกันเลยน้องไป โอ้โห ก็คือนางเสาแต่เนาะ gx ทู เนาะ อ่าผู้สาวปล่อยมือ
วันที่เจ้านั้นหายตัวไป
โอ้โหเสียงดีลีพี่น้อง
มันก็ได้รู้ว่าเจ้าบ่ฮักกัน อีกต่อไปแล้วตั้งแต่นี้ควรทำใจแม่นบ่
ภาพสวยดีวะ
ความดีที่ข้อยนั้นเคยได้สร้างมา
ตอนหักกันกับผู้สาวเนาะ
เจ้าบ่เคยคิดจะมองบ่คิดจะเก็บมันไว้เล
โตแล้ว gx ทู เล่นเอง gx ทู นะเล่น เอ็มวี
ย
เองร้องเองสมัยนี้
แล้ววันเวลามันก็พาให้ลืมเรื่องราวเหล่านั้นที่มันคอยย้ำเตือนแต่พอจะลบมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวัน ข้อยอยากจะลืมข้อยอยากจะลบทุกอย่างเรื่องในวันคืนหรือว่าจะลืมต่างๆแต่พอได้ยินจะบอกว่ายังฮักกันแล้วใจดวงนี้มันหวั่นมันไหว
นางเอกดูไปก็คล้ายๆดัดดาวนางเอกกันนะ
เกือบจะลืมไปแล้วว่าเราเคยฮักกัน
เออคืออีหลี
ตั้งแต่วันที่เจ้านั้นทักกลับมาหาใจดวงนี้มันก็เริ่มอ่อนล้าทันที กับคำเจ้าบอกว่ายังคิดถึงกัน คำคำเดียวคำนี้มันในในใจค่อยสลายเจ้า บอกว่าคอยนั้นเกือบตายโอ้ หนีเท่าใดต่อให้หนีไปไกลถึงจะหนีเท่าใดแต่มันยังบ่พ้นต่อให้พยายามเท่าใด
คิดคิดเนาะ
เพื่อจะลบเจ้าไปแต่ส่วนลึกข้างในมันยังคงสับสนบ่ฮู้จะเฮ็ดจั่งใดดี หรือต้องทนอยู่แบบนี
โอ้คีโอนซ่า
้ เจ็บมันอยู่ซ้ำๆแบบบ่มีความหวัง อยากจะบอกให้หูมันเจ็บมันซ้ำจนทรมานแต่ตะวันเจ้าไปตอนนี้เจ้านั้นได้ทักกลับมา
ตอนตอนนะตอนนี้กินใจดี
จะจะเอามาใช้กับคำเจ้าบอกว่ายังฮักกันเพราะในทุกเรื่องมันคือความจริงบ่แม่นนิทานฉะนั้นเจ้าอย่ามาตัวมาหลอกกัน อย่าเฮ็ดให้ใจดวงนี้ต้องบอบช้ำทั้งที่ข้อยก็ลืมเจ้าไปตั้งนานแค่เพียงว่าคำเดียวนั้นคือโตกันข้อยจึงเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
ถ่ายใส่นอเนี่ย เวียงจันทน์บ่ถ่าย โอ้เจ็บผู้ชายเจ็บแม่งเพลงนี้
เอามาใช้กับคำล่ำลาและเขียนมา
ลอยมือเลย
แล้วมาพร้อมน้ำตาที่มันยังไหล
เสียงสุดยอดเลยพี่น้อง
เกือบจะลืมไปแล้วว่าเราเคยหากัน ตั้งแต่วันที่เจ้านั้นทักกลับมาหาใจดวงนี้มันก็เริ่มอ่อนล้าทันที กับคำเจ้าบอกว่ายังคิดถึงกัน คำคำเดียวคำนี้มันในในใจค่อยสลายเจ้า บอกว่าคอยนั้นเกือบตายโอ้ คอยวนมาที่เดิ
คอยกลับมาที่เดิมนะเพลงนะ
ม คอยวนมาที่เก่า ทั้งที่ลืมไปตั้งโด
ที่ลืมไปตั้งนานแล้วเนาะ
น
จบไปเรียบร้อยเนาะเพลง บ่เคยให้ผิดหวังอีหลีพี่น้องคือ gx ทู ก็ยัง gx ทู แหละว่าเสียงดี เพลงนี้จะบอกว่าถ้าคนมีความฮักกำลังสิเลิกสิลากันต้องมีน้ำตาตกแล้วว่าเพลงนี้เพราะว่า อ่าต่อให้จากกันไปนานแต่ก็ลืมบ่ได้อะเนาะ อ่า อีกอย่างเพลงนี่ถ้าเทียบกับใส่ใจได้แค่มองเพลงนี้ใส่ใจให้เต็มร้อยเพลงนี้ให้ไป เก้าสิบเจ็ดพี่น้องถือว่าสุดยอดจังไดขอตัวลาบแล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์คนที่ยัง บ่ติดตามก็กดติดตามให้เฮาแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจแต่คนติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เฮาแน่เนาะพี่น้องจังไดขอตัวลาไปแล้วเด้อสวัสดีครับแล้วก็สบายดีครับ